สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาอธิบายอุปกรณ์สำหรับการทำสรุปสอบ Hello Kitty ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพอเบสเปิดทำคลิปสรุปสอบ Hello Kitty ปุ๊บเนี่ยเบสจะไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งอธิบายว่าแต่ละอันที่เบสใช้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ก็ถ้าหากว่าใครแบบอยากจะดูภาพรวมก่อนในสิ่งที่เบสเลือกมาเนี่ย ก็กดเข้ามาดูในคลิปนี้ก่อนนะคะ ซึ่งจะลงให้ก่อนคลิปทำสรุปสอบ Hello Kitty อย่างแน่นอน อาจจะ 1 วันหรือ 2 วัน อันนี้ก็แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลย สมุดก็เหมือนกันทุกคลิปนะคะ แต่เบสก็จะมาเริ่มจากตัวปากกาก่อน ตัวปากกาเนี่ยเบสก็เลือกเป็นตัว Pilot Coleto นะคะ เป็นลาย Hello Kitty ตัวนี้สีชมพู ให้เข้ากับธีมเนาะ ปากกาดำแดงเบสจะใช้ตัวนี้ในคลิปค่ะ ปากกาดำแดงตัวนี้เนี่ยเป็นของ Sanrio เลยนะ แต่ว่าเบสเนี่ยมีการเปลี่ยนไส้นะคะของ Jetstream แทนเจ้าปากกาดำแดง 2 ตัวเนี่ย เพื่อที่ให้สีของเขาเนี่ยดูลื่นนะคะ ดูลื่นสบายอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ liquid ค่ะ liquid tape ในการทำสรุปสอบ Hello Kitty เนี่ยจะต้องเป็น Hello Kitty แบบนี้ ซึ่งบางตัวละครเนี่ยเบสอาจจะไม่ได้มานั่งทำแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์น้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่พวก Hello Kitty My Melody Little Twin Star Cinnamon อะไรพวกเนี้ยปอมปอมเนี่ยอาจจะทำก่อนนะ เนื่องจากว่าของพวกนี้เนี่ยจะมีเยอะค่ะ แล้วก็ปากกาสีค่ะ ปากกาสีในคลิปเนี่ยเบสจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นคิรารินะทูวินเป็นคอลเลกชันของ Hello Kitty ปากกาไฮไลท์ข้อนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆเลยอยากจะบอกว่ามันหอมจริงๆเบสชอบมากค่ะ คือเขาจะมี2หัว ก็จะมีเป็นหัวเล็กแบบนี้ แล้วก็จะมีหัวเป็นแบบไฮไลท์แบบนี้ค่ะ อันนี้เบสก็ซื้อจากช็อป Sanrio เป็นชุดๆนะ แบบเนี้ย น่ารักมากเลย แล้วก็เอาตัวนี้ก่อนละกันค่ะ เป็น Post-it Hello Kitty จริงๆเนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะตรงนี้นะ แต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยเบสแปะเพิ่มนะคะ เพื่อให้รู้สึกว่า เอ้ย เนี่ย เราเปิดใช้งานง่ายอะไรแบบนี้นะ ก็ในคลิปอาจจะมีการใช้ Post-it นะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกอ่ะ อันนี้กระดาษเล่มเล็กๆนะคะ กระดาษโน้ตแบบนี้ พวกกระดาษโน้ตเล่มเล็กๆแบบนี้เนี่ย มันจะหาซื้อไม่ได้ในช็อป Sanrio นะ อันนี้เบสก็ไปซื้อที่ร้านเกรฟมานะคะ ราคาก็ประมาณเท่าไหร่อะ100ได้ไหม100 120แบบเนี้ย แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ไม่มีลาย Hello Kitty จริงๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวลาย Ariel นะคะ อันนี้เนี่ยเบสจะเรียกชื่อเขาว่าเป็นปากกา permanent นะคะ คือปากกาที่มันเขียนแล้วมันลบไม่ออกนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยจะใช้ทำอะไรต้องรอดูนะคะว่าเบสใช้ทำอะไรเนาะ ก็เอาไว้เขียนเวลาที่แบบเราอยากให้เขาติดทนนาน แล้วก็เวลาโดนน้ำมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ลบนะ สำหรับกาวเบสใช้เป็นกาวแท่งตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเทปก่อนหน้าเนี่ยเบสใช้เป็นกาวสองหน้าแบบม้วนแล้วมันไม่ถนัดเลยนะ ก็เอาเป็นกาวสองหน้าตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์ต่อไปที่คิดว่าน่าจะต้องใช้แน่นอนนะ ก็จะเป็นตัวเทป Hello Kitty นะคะในนี้ เบสก็เลือกเป็นเทปแบบเล็กๆมาละกันนะคะ ที่มันไม่ใช่แบบหนามากเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยอาจจะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเทปพร้อมแท่นนะคะ เป็นคอลเลกชันเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วได้นะคะ 3-4 ปีที่แล้วก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะ เดี๋ยวนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วค่ะ มีส่วนนี้ก็เป็นกระดาษโน้ตเช่นเดียวกันนะ คือมันก็จะคล้ายๆกับอันนี้นะคะ แต่ว่ามันใส่ไม่พอเบสก็เลยมาใส่ในนี้เนาะ ก็คือเนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเทปม้วนจิ๋วๆนะคะ แล้วก็เนี่ยจะมีกระดาษเล็กกระดาษน้อยด้วยเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษโน้ตกล่องนะคะ ที่จะใช้ในการทำสรุปสอบ ส่วนใหญ่แล้วทำสรุปสอบเนี่ยเบสก็จะใช้แบบ ตัวเล็กๆนะคะ เพราะมันก็จะติดง่ายเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเป็น ชิงช้าสวรรค์เทปซาริโอ ตัวนี้เนี่ยเบสก็อาจจะใช้บางลายนะคะ เขาก็จะเป็นเทป Hello Kitty ทั้งอันเลยนะ ตัวนี้น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้เบสไม่แน่ใจว่ากระดาษโน้ต เล่มใหญ่เนี่ยลาย Hello Kitty เนี่ยเบสจะได้ใช้ไหม แต่เบสก็คัดออกมาก่อนนะคะเพื่อจะได้ใช้นะ ก็ส่วนใหญ่ที่เบสใช้ก็จะใช้เป็นแนวนอนนะคะ แบบพวกเนี้ย เป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆ ส่วน2อันนี้เป็น prop นะคะ เบสก็จะตั้งเอาไว้เพื่อที่ให้มันดูคุมธีมเป็น Hello Kitty ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะแคปคารานะคะ ก็เอามาเป็นเหมือนกับ prop เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีบรรดาสติกเกอร์นะคะที่จะต้องใช้ด้วย เบสก็จะเลือกสติกเกอร์แบบเรียบๆค่ะ อาจจะเป็นสติกเกอร์กระดาษหรือสติกเกอร์ที่เป็นพลาสติก ต้องดูธีมของสรุปสอบอีกทีหนึ่ง เพราะว่าการทำสรุปสอบของเบสเนี่ยไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าว่าจะทำแบบไหนนะ ก็คือนั่งทำนั่งทำนั่งทำไปเลย ก็จะออกมาพร้อมกับที่ทุกๆคนเห็นนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะสำหรับการทำสรุปสอบ Hello Kitty ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปทำสรุปสอบ Hello Kitty อีกทีหนึ่งเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย